มาดูพระพิมพ์เดียวกันนะแต่คนละเนื้อ มีวิธีสังเกตยังไง ให้ดูที่ขอบข้างนะครับ ขอบข้างไม่เหมือนกัน พอแห้งมาก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น เขียวก้านมะลินิดๆส่วนองค์นี้จะเป็นขาวนมข้น เป็นพระที่ลงรักเดิมๆมา เอามาล้างออกเพื่อจะดูเนื้อนะครับ เห็นตามซอกเนี่ย เป็นแดงๆ เห็นไหมฮะ ลักหลุด แต่ไม่หมดล้าง ตั้งใจไม่ล้างให้หมด ถ้าล้างหมดก็หลุดหมด เห็นไหมฮะ ขอบข้างเนี่ย เนื้อน่าจะ เหลวไปหน่อย พอทำผ้าออกมาก็จะเป็นแบบนี้ มวลสารนี้ถ้าเราวางไว้เฉยๆก็ หลุดได้ ระเบิดออกมาได้นี่พระระเบิด ระเบิดเอง อันนี้เนื้อก็จะ เนืดๆหน่อย เห็นขอบข้างไปเร็วๆ เห็นลักสีแดงๆติดอยู่ ครับ อันนี้จะออกออกเขียวๆก้านมะลินิดๆ จะเป็นคนละคกแต่เป็นพิมพ์เดียวกัน นี่เห็นไหมฮะ มวลสารจะระเบิดถ้า อันไหนที่เป็น โลหะ การขยายตัวไม่เท่ากัน ทำให้พระระเบิดได้ ทางที่ดีอย่าไปล้างดีกว่าครับ นี่องค์นี้ก็ระเบิด ระเบิดที่แขน เห็นเป็นเม็ดๆอยู่ ภายใน เห็นมวลสาร อาจจะเป็นเหล็กไหลก็ได้ หรือแร่หิมาไทต์ นะครับ ความใส พระจะมีความใส ความสว่างอยู่ในเนื้อ พระเก่าถึงยุคก็จะเป็นแบบนี้ ดูฐานสิงห์นะครับ ฐานสิงห์เห็นไหม มันจะเป็นสามชั้น เหมือนบุษบกของวัดระฆัง ฐานสิงห์จะไม่เรียบนะ เป็นสามชั้น ดูฮะ พระจะมีความใส เนื้อจะใส สององค์ อันนี้ก็เนื้อใสเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ดูที่พื้นเห็นไหม เนี่ยผ้าเก่าจริง เป็นแบบนี้ ถ้าเก่าไม่จริงก็จะไม่ไม่ไม่ได้หรอก ที่เขาว่าแคลไซต์แล้วก็ในก็มีหมดอะ ใสๆอยู่ในเนื้อ ขาวๆฟูๆขึ้นมา อันนี้ลักเห็นแดงๆคือลักแดงที่เขาลงไว้ ไปล้างน้ำทีเดียวก็หลุดแล้ว เห็นไหมมีเม็ดสีฟ้านิดนึง อยู่ตรงหัวมุม นี่เนื้อเป็นแบบนี้เลย ของเก่าแท้ถึงอายุเนื้อแบบนี้แล้วต้องมีการลงรัก ถ้าไม่ลงก็ไม่ใช่ แสดงว่าผ้านี้มีการปลุกเสกมาแล้วมีการลงรัก การจุดกำยาน ถวายเทวดา